เออ คุณพี่แป้งคะ อันนี้ก็ว่าต๋ามสื่อแล้วเนาะ อันนี้ว่าต๋ามสื่อนะเจ้า อันนี้ว่าต๋ามสื่อนั่นนะ อันนี้ในฐานะคนบ้านเดียวกั๋นนี่ ข้าเจ้าขอบอกเลยเนอะ อีซาลาเปานี่ข้าเจ้าบ่นับเนอะ ข้าเจ้านับอีนางงามปุ้นเนอะ เออ ท่านคนนั้นนะ ท่านคนนั้นตี้ข้าเจ้าจะเอาเอ่ยถึงเนี่ยนะ อีนี่เป๋นคนบ้านไหนก็บ่ฮู้เนาะ อุ้ย ใส่เตียวแต๊ดปิ้นเลยอะ ใส่เตียวแต๊ดปิ้นเลยนี่ มันบ่ใจ้แล้ว มันบ่ใจ้งามเนาะ บ่ดีปาไปวัดพระเจ้าต๋นหลวงมันเนาะ เดี๋ยวตุ๊เจ้าจะผิดศีล ตุ๊เจ้าจะผิดศีลจะใดด้า ด็อกเตอร์มาริกา ก็ตุ๊เจ้าจะผิดศีลนะกะ พอย่างไปย่างมา อุ้ย ใส่กางเกงฟิต ใส่กางเกงฟิตสลิปฟีด ตัดแป้นเลย ตัดแป้นมันเป๋นจะใดนะ ด็อกเตอร์มาริกา คือมันแบบว่า กูก็บ่อยากอ้ออู้กั๋นซื่อๆ เนาะ นี่มึงบ่เข้าใจ๋เตียกะ จะหื้อเข้าใจ๋ว่าจะใด ด็อกเตอร์มาริกา ก็มันใส่กางเกงเนี่ย พอแล้วฟิตล้ำไปน่ะ มันฟิตล้ำไปจะใดมึง เวลามึงใส่ฟิตขนาดนั้น มึงต้องใส่เสื้อคลุมไปถึงหัวเน่าปุ้น เวลามึงใส่ฟิตขนาดนั้น ต้องใส่เสื้อคลุมโคร่งไปถึงหัวเน่า อันนี้ปรากฏว่ามันหันหัวเน่า แล้วจะใดต่อ แล้วปรากฏว่าหัวเน่าปิ้นออกมาเลย ปิ้นออกมาจะใด ปิ้นจะลี่ออกมาเลย แล้วปิ้นจะลี่ออกมาเนี่ย ปิ้นจะลี่เป๋นตั๋ววีสวีวีวีออกมาเลยอะ มันปิ้นจะลี่เป๋นตั๋วสวีวีวี แล้วผู้อำนวยการกองนั่นกองนี่ มันยืน มันนั่งอยู่แถวตี้สอง แถวตี้สาม มันหันหมดเลย ปิ้นจะลี่สวีวีวี เป๋นตั๋ววีวีวีมาเลยอะ เออ เข้าใจ๋ก่อ เข้าใจ๋ก่อ โอ้ย มันฮัดจ๋นปอ มันฮัดจ๋นปอแมบ มันฮัดจ๋นปอแต๊บแมดหมดเลยอะ มันเป๋นจะใดก็แต๊บแมด คือมันเป๋นจะนั้นน่ะ มันฮัดจ๋นปอปิ้นจะลี่ แล้วก็แต๊บก็แมดออกมาอี้แน่ เข้าใจ๋ก่อ เออ เข้าใจ๋แล้วเนาะ บ่ต้องอธิบายแล้วเนาะ ปี้น้องพะเยาบ้านเฮาบ่ต้องอธิบายแล้วเนาะ เออ รัฐมนตรีขี้หมาอะหยังวะ โอ้ย ใส่เตียวอย่างกับพริตตี้ ปิ้นจะลี่แต๊บแมดออกมาเลยนี่ ปิ้นจะลี่แต๊บแมดออกมาเลย นี่ก็ดี กูนี่ก่ะ โอ้ย เข้าใจ๋ก่อเจ้า เออ เข้าใจ๋นั่นเนาะ ใผอยู่บ้านไหนเข้าใจ๋พ่อง ใผอยู่บ้านไหนตี้ฟังภาษาข้าเจ้าแล้วเข้าใจ๋ หื้อบอกจื้อบ้านตั๋วเก่ามาตวย บอกจื้อบ้านตั๋วเก่ามาลอ ว่าทำไมฟังด็อกเตอร์มาริกาแล้วจึงเข้าใจ๋ แต๊บแมดแปลว่าอะหยัง อ่ะ มึงเข้าใจ๋ว่าจะใด มึงว่ามาอี้นี่ เจียงใหม่เจ้าเข้าใจ ภูเก็ตเข้าใจไหม เจียงใหม่เข้าใจไหม พะเยาเข้าใจไหม ใครอยู่บ้านไหนมึงบอกมาสิ จังหวัดมึงจังหวัดอะไร มึงว่าเข้าใจไหม มึงว่าเข้าใจ เข้าใจ มึงจังหวัดอะไร เข้าใจค่ะ แล้วก็พูดชื่อจังหวัดมาด้วย แหม มันแปดออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยอะ เข้าใจครับด็อกเตอร์ พูดซะเห็นภาพเลย สามกีบ เห็นออกมา กูเห็นสองกีบ มึงเห็นสามกีบตอนไหน กู โห กูเห็นสองกีบ แล้วมึงเห็นสามกีบเหรอ อีพวก ผอ. ข้างหลังบอกเห็นสามกีบ อี ผอ. ชุดข้างหน้ามันบอกว่าเห็นแค่สองกีบเอง กีบเล็กหรือกีบใหญ่วะมึง มันกีบไม่เท่ากัน กีบข้างหนึ่งเล็ก กีบข้างหนึ่งใหญ่ <laughs> แม่ง กูก็ไม่รู้ยังไงแล้วล่ะ มันแหมบออกมาสองกีบอะ เออ ตามนั้นน่ะ ไอ้ ผอ. ข้างหลังมันบอกแหมบออกมาสองกีบ มันว่า เข้าใจสวีวีบี เข้าใจเจียงใหม่เจ้า เออ เข้าใจ อ่ะ เข้าใจกันหมดเนาะ ฉันก็รู้ว่าเจ๊ตั้งใจจะใส่ให้กับคนบางคนเขาดู ว่าเรานั้นน่ะ หุ่นดีสลิมฟี่ แต่ว่าอีฝีที่ออกอะ มันออกมาสองกีบเลยมึง อีนี่นครศรี มึงเข้าใจได้ไง เข้าใจนครศรี เข้าใจเมืองตรัง เข้าใจคอนศรี นครสวรรค์เข้าใจ พัทลุงเข้าใจ ภูเก็ตเข้าใจ เออ อะไรวะ ตัววีผ่ากลางเข้าใจ สุรินทร์ก็เข้าใจ นครศรีเข้าใจ ลพบุรีเข้าใจ เอา พวกมึงเข้าใจหมดเลยนี้ เออ โอ้ย เข้าใจกันหมดเลย พังงายังเข้าใจ เข้าใจคำว่าปลิ้นครับ <laughs> พังงาเข้าใจตอนคำว่าปลิ้น <laughs> เออ จบข่าวนะ อันนี้เป็นข่าวบันเทิงค่ะ ไม่ใช่ข่าว อันนี้เป็นข่าวบันเทิงนะคะ ไม่ใช่ข่าวการศึกษานะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นข่าวบันเทิงค่ะ ไม่ใช่ข่าวแวดวงการศึกษาค่ะ ทั้งหมดที่พูดไปเป็นข่าวบันเทิง ถ้าใครถือสาดิฉันจะฟ้องมึงก่อนค่ะ อีเจ๊ โอเคนะ ตามนั้นแหละ